สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนาคาพลัดถิ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มีเรื่องสดๆร้อนๆของเมื่อคืนนี้นะครับ ที่เกาหลีใต้นะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยทำคลิปไปครั้งก่อนแล้วนะครับ ว่าจากวันที่ 11 เดือน 10 ถึงวันที่ 10 เดือน 12 นะครับ 2 เดือนต่อจากนี้ก่อนปีใหม่นี้นะครับ ก็จะมีการกวาดล้างผีน้อยนะครับ ที่อยู่หรือคนที่ไม่มีวีซ่านะครับ อยู่เกินวีซ่าเนี่ยที่เกาหลีใต้นะครับ ภายใน 2 เดือนนี้จะกวาดล้างค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับ ก็ล่าสุดนี้นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ลงงานแถวๆฮอซองนะครับ ก็ได้ไปประมาณ30 กว่า 40 นะครับ ก็ได้ไปเสร็จแล้วก็ไปที่ไหนอีกที่หนึ่งนะครับ ไปลงซักผ้า ไปลงซักผ้านี่ก็ได้ไปประมาณเกือบ10คนนะครับ ไปโรงงานซักผ้านะครับ แต่ล่าสุดนี้นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ไปลงที่เขตฮอซองเหมือนกันนะครับ เมื่อคืนนี้ได้ไปประมาณเกือบเกือบ 100นะครับ ถือว่าเยอะนะครับ ก็ไปสถานที่ที่เขาไปจับก็ เป็นผับดังผับใหญ่นะครับ อยู่แถวๆฮอซองนะครับ อันนี้ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ แต่คนที่อยู่แถวๆนี้หรือแถวๆที่เกาหลีเนี่ยเขาจะรู้ดีนะครับว่าที่ไหนนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะพอสมควรนะครับ น่าจะร่วมๆ 100นะครับ ไปหมดเลยนะครับ ทั้งพนักงานคนทำงานในผับด้วยนะครับ ทั้งคนไปเที่ยวนะครับ ที่ทั้งเวอร์วีซ่าทั้งหมดนะครับ ผีน้อยทั้งหมดเนี่ย ก็กวาดล้างไปประมาณ 3 มินิบัสนะครับ ก็ถือว่าเข้มข้นพอสมควรนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ ที่เห็นข่าวที่เพื่อนๆใน Facebook เนี่ยเขาแชร์กันลงนะครับ ก็น่าจะประมาณแถวแถวชอน่านนะครับแถวแถวชอน่านใกล้ๆยอร์กนะครับ มันจะมีร้านไทยร้านอะไรอยู่แถวๆนั้นนะครับ ก็เห็นรถบัสจอดรอนะครับ3รถบัสนะครับ จอดรอแต่ไม่รู้ว่า ได้คนไปเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ที่นี่นะครับใครที่อยู่เกาหลีเนี่ยแล้ว เป็นผีน้อยหรือไม่มีวีซ่าเนี่ยระวังตัวนะครับ ใครที่ไปเที่ยว ชอบเที่ยวชอบอะไรตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับ ก็จะไปไหนมาไหนก็หูตาต้องไวนะครับ อันนี้ก็ ไม่ว่ากันนะครับมันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ส่วน ตัวผมก็ไม่ค่อยชอบไปแบบนั้นนะครับไปเที่ยวตามผับตามอะไรอย่างนี้นะครับคือถามว่า กินเหล้ากินเบียร์ไหมกินนะครับ กินเหมือนปุถุชนคนทั่วไปนี่นะครับ แต่เพียงแค่ว่า ผมไม่ไปกินแบบนั้นนะครับไม่ไปกินตามร้านตามอะไรตามผับตามอันนี้นะครับคือเราจะไปซื้อมากินที่ห้องนะครับกินเสร็จก็นอนแค่นั้นเองนะครับตื่นเช้ามาแล้วก็ทำงานปกตินะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถที่จะ เลี่ยงเรื่องเหล่านี้ได้นะครับ ร้านไทยนะครับตอนนี้ถ้าไม่จำเป็น ก็ไม่ต้องไปนะครับ อาจจะทุกๆที่นะครับทุกๆที่เลยทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศเกาหลีเลยนะครับ ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับไม่ต้อง ไปที่ร้านนะครับ เพราะว่า มันตอนนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับในบริเวณไหนไม่มีใครการันตีความปลอดภัยให้เราแน่นอนนะครับว่าเราจะไม่โดนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ กัน เงียบๆนะครับอยู่แบบเงียบๆอยู่แบบเจียมตัวนะครับ ว่าเรามาอาศัยบ้านเขาหาเงิน นะครับให้เราคิดแค่นั้นนะครับส่วนเรื่อง จะไปเที่ยว ตามผับตามบาร์ไปกินเหล้าสังสรรค์เฮฮาเสียงดังปาร์ตี้เฮฮาเสียงดังพวกเนี้ย งดได้งดนะครับได้เงินเยอะๆแล้วกลับไปกินที่บ้านเรานะสนุกกว่าเยอะนะครับ อันนี้ก็มานั่ง อัปเดตข่าวล่าสุดนะครับเมื่อ ตอนแรกว่าจะถ่ายว่าจะทำคลิปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับ อันนี้คือ เมื่อคืนวันที่20นะครับ เมื่อคืนวันที่20ที่ผ่านมา20พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ วันนี้วันที่21นะครับ วันนี้วันที่21พฤศจิกาแต่บังเอิญว่า ห้อง ลูกค้าเยอะนะครับเมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้ก็เลยไม่ได้ทำคลิปแต่เช้านะครับ ก็เลย พอตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นที่เกาหลีใต้นะครับอุณหภูมิก็ น่าจะประมาณ 10-11 องศาประมาณนี้ครับแต่อากาศก็เริ่มจะเย็นเย็นลงมาแล้วนะครับแต่ไม่ถึงขนาดว่าเย็นมากนะครับอันนี้ก็ยังใส่เสื้อแขนสั้นปกตินะครับ ก็ถือว่ากำลังเย็นสบายนะครับ สำหรับ เพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับที่อยากจะ มาทำงานที่เกาหลีหรือ ตอนนี้ส่วนมากนะครับ คนที่ทำงานที่เกาหลีเนี่ยส่วนมากนะครับ พอใกล้จะถึงหน้าหนาวเนี่ย คนที่เขาอยู่งานกลางแจ้ง บางทีก็อยู่งานตามฟาร์มตามสวน พวกที่เป็นสวนกลางแจ้ง พวกนี้หรือ พวกที่เขาไปทำงานอาร์ไบต์กลางแจ้งนะครับ คือ งานรับเหมารายวันทั่วไปนะครับ ก็คือจะไปตามสวนตามอะไร เถ้าแก่เขาก็จะพาไปตามสวนตามอะไรเนี่ย คนพวกนี้เขาพอใกล้ถึง หน้าหนาวนะครับ พอใกล้ถึงหน้าหนาวที่เกาหลีเนี่ยเขาจะหลบหนาวนะครับ เพราะว่าการเพาะปลูก ปลูกพืชปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ปลูกผักปลูก เสียงรถมา ที่เขาเคยปลูกอย่างพวกปลูกปูปลูกกะหล่ำปลูกผักกาดพวกนี้นะครับ พอถึงหน้าหนาว เริ่มจะเข้าหน้าหนาวจัดๆเนี่ย ของพวกนี้จะปลูกไม่ได้นะครับ ของพวกนี้จะปลูกไม่ได้ ถึงปลูกได้ก็จะปลูกได้พวกที่อยู่ตามเฮาที่มีหลังคาคลุมนะครับ มีหลังคาคลุมแบบเป็นเฮาปิดอะไรประมาณนี้ พวกนั้นก็น่าจะยังพอปลูกได้อยู่นะครับ แต่กลางแจ้งก็คือแทบไม่มีงานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ คนเหล่านี้เขาก็จะไป กลับเข้ามา กลับเข้าร่มหลบหนาวนะครับ ก็จะไปพวกงานโรงงาน พวกงานโรงงานใครที่มีประสบการณ์โรงแรมเขาก็จะไปโรงแรมนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้งานโรงแรมเนี่ย ช่วงหน้าหนาวเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นเนี่ย คนที่เขาทำงานสายโรงแรมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยออกจากงานนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ นะครับ เขาจะไม่เปลี่ยนงานไม่ย้ายงานนะครับ เพราะว่างานมันจะหายาก ถึง ถามว่ามีงานไหมมันก็มีเรื่อยๆนะครับ แต่มันจะหายากกว่าปกตินะครับ เพราะ อาราไบพวกอาราไบรายวันเนี่ยเขาจะเข้ามาหลบหนาวนะครับเขาจะเข้างานพวกโรงแรมพวกโรงงานพวกนี้เหมือนที่ผมพูดเนี่ย เขาจะเข้ามาหลบหนาวนะครับ เพราะหนาวที่เกาหลีมันหนาวประมาณ5 เดือนนะครับ จากประมาณเดือน 11เนี่ย เดือน11ก็ไม่เต็มเดือนนะครับ แล้วมันก็จะยิงยาวไปโน่นเลยไปถึงมีนา หรือกลางๆเมษาอากาศก็ยังเย็นๆอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ มันก็จะหนาวนานประมาณ5 เดือนนะครับ ที่เกาหลีเนี่ย พอถึงเริ่ม หน้าร้อน คน ที่เขาเคยทำอาร์ไบต์พวกนี้นะครับ เขาก็จะออก จากโรงงานเนี่ย เขาก็จะไปลุยอาร์ไบต์กลางสวนกลางแจ้งพวกนี้นะครับ เพราะว่ารายได้ต่อวันตรงนั้นมันจะ ดีกว่า ทำงานประจำ นะครับ มันจะดีกว่าทำงานประจำอย่างสมมติทำงานประจำเนี่ยเราได้วันละ แสนหรือวันละ90,000วันละ85,000ประมาณนี้นะครับแต่ งานอาร์ไบต์เนี่ย เขาจะได้วันละ120,000 130,000นะครับแต่120,000 130,000ของเขาก็คือ ส่วนมากก็ บ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อน้ำไฟแก๊สพวกนี้ เป็นคนจ่ายเองนะครับค่าห้องเป็นคนจ่ายเองนะครับ มันก็ จะไปเขาก็จะไปรับผิดชอบตรงนั้นนะครับ ถ้าคนทำงานประจำก็ อย่างพวกทำงานโรงงานทำงานโรงแรมพวกนี้เขาก็จะ บ้านไม่ต้องเช่าน้ำไฟไม่ต้องเสียแก๊สไม่ต้องเสียนะครับ ข้าวเถ้าแก่เขาก็ซื้อให้นะครับเราก็ซื้อแต่กับข้าวที่เป็นอาหารสดมาไว้ทำอาหารเองแค่นั้นนะครับ อันนี้คือ งานที่เกาหลีใต้นะครับ ช่วงหน้าหนาวนี่ค่อนข้างที่จะ แย่งงานกันนะครับคนงานจะแย่งงานกันนะครับเพราะว่าคนงานจำนวนคนงานมันเยอะนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มา เล่าความเคลื่อนไหวนะครับให้ฟังเรื่อยๆนะครับ มีข่าวประเด็นอะไรร้อนๆก็จะมาทำคลิปมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็ฝากเพื่อนๆเข้ามา ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับกดไลค์กดแชร์หรือ มีข้อคิดเห็นข้อสงสัยอะไรที่อยากจะถามนะครับเกี่ยวกับการทำงาน ที่เกาหลีใต้ทำงานโรงแรมเนี่ย ก็ถามได้นะครับใต้คลิป ถามมาได้เลยนะครับผม ตอบเอง ทุกคอมเมนต์นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับส่วนที่ผม รู้ผมก็ตอบ ส่วนที่ผมไม่รู้ผมก็จะไปหาข้อมูลไปหาคำตอบมาให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ